เอาละครับ พร้อมนะครับผม
นี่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 ลุงป้อมมาลุงป้อม
ลุงป้อมมา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
ลุงป้อมมา
ไม่รู้
ลุงป้อมมา
วันนี้ได้ยินข่าวว่าจะจะแจกเงินเชฟใช่ไหมฮะ ช่วยค่าน้ำมันเดินทางไปกรุงเทพ
เอาตังค์มาที่ได้สี่ห้าหมื่นหกหมื่นนะ
อ๋อครับ
ฮะ
เออ
เอาพี่ก็รับมุกหน่อย
ได้หกหมื่นก็เอามาที
รับมุกหน่อยว่า
ผมได้สามพันสอง
ผมเอากระเป๋า
โอ้
เชฟยันได้เยอะกว่าผมตั้งเยอะแยะ
ผมผมเห็นผมเห็นพี่นวัดเอ่อ ขึ้นไลฟ์สดอะไรสองรอบสามรอบน่ะมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นครับ
ตอนไหน เมื่อคืนนะ
ใช่ครับ
เขาพอดีมาผมไม่รู้ เอฟ ซี เขาส่งเข้ามาเห็น
โอ้ ก็เลยไลฟ์สดเลยใช่ไหมครับ
พอดี ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ไลฟ์กัน
อ๋อ
ผมก็นึกว่าเขาไลฟ์เห็นมาแต่ไลฟ์ผมก็ไลฟ์ตามเขาเลย
เหรอ อยู่ตรงไหนตรงนี้
โน่น
<laughs>
เอาไลฟ์ไม่ได้สิบสี่นาทีเอาไม่มีใครไลฟ์เลยเว้ยลงก่อนลงก่อน
อ๋อ <laughs>
ตายแล้วอยู่คนเดียวไลฟ์อยู่คนเดียว โอ้ยตายตายตาย
เอ อ
ได้สิบสี่นาที
สิบสี่นาทีใช่ไหมอืม
เออคนดูห้าร้อยแล้วโอ้ยเสียดายเนาะ
โอ้โหเสียดายเนาะอืมเอ้าทำไมเขาเราอันนี้หันหน้ามาอันนี้ไม่ได้เหรอ
คนอื่นเขาไม่ไลฟ์อ่ะคิดดูกันแล้วกันนะครับแล้วเราจะไป
เหรอ อ๋อ
คนเดียวเหรอ
อืม เนาะ
เราไม่รู้เรื่องเราขับรถมาจากนู้นไปขนของมาจากเตาห้อย
ออกคนมาหมดแล้วใช่ไหมพี่
เหรอ
ขนมาหมดแล้ว
เรามาอยู่ไหน
ปิดปิดบ้านแล้วเนาะ
อยู่นี่ครับอยู่ที่หมู่บ้านเนี้ยครับ
ตรงไหน ประมาณเนี้ย
ครับ
โอ้โห
พี่แก้ข่าวให้ผมหน่อยผมเสียหายมากเลย
ทำไมครับ
หลายคนบอกว่า ผมหาบ้านให้เพื่อนมีแต่หลังเก่าๆ ถามพี่หน่อย ผมหาบ้านให้พี่ใช่ไหม หลังใหม่ไหม
ทำไม
หลังใหม่ไหม
ก็แล้วแต่ผมไม่แสดงความคิดเห็นนะมันแล้วแต่
ไม่ใหม่นะบ้านเทียบ
มันแล้วแต่วาสนา
เออ เขาบอกโอ้ยตามมานะเขาบอก
ก็ไปเอาหลังเก่ามันก็เก่าไปหาหลังใหม่มันก็ใหม่บ้านแอร์มันก็มีก็แล้วแต่ใครจะเอา
อืม
เออ
เออทุกอย่างมันแล้วแต่คน
เอาเราพี่นวัดอยู่ในหมู่บ้านนี้
ครับ
อ๋อ
บอกมันอยู่ที่ความพอใจบางคนก็ชอบเก่า
เอาเอา
บางคนก็ชอบใหม่เด้
แล้วแล้วเฟื่องบุญชูล่ะหลังใหม่หรือหลังเก่า
อะไรคะ
บ้านใหม่หรือบ้านเก่า
ไหน
บ้านที่บ้านอยู่อ่ะ
มันอยู่ที่ความพอใจนะพี่เนาะ
มันอยู่แล้วแต่แ
ที่ทุกวันเนี่ยนะ
คนที่จะชี
ล้วแต่จะไปเจอแล้วแต่
คนที่จะอยู่เนาะ
พี่นวัดเช่า
เออ
เออ
เป็นเป็นหลังเลยใช่ไหม
ข้างหลังครับ
อ๋อ
ถ้าพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่วัดก็จะ
คนเดียว ผมเป็นคนชอบแบบนี้
อ๋อคือแบบสันโดษ
เออ ฉันโดด
อ๋อ อยู่สันโดษ
อืม
เออ
ผมเอาผลไม้มาฝาก
เออผมกินเลย
โอ้ของมันหวานมากเลยพี่
เออผม
ไม่ไม่ชอบหวานเหรอ
ถ้าผมเชื่อคุณเนี่ยผมออกลูกเป็นลิงหลายตัวแล้วล่ะ
<laughs>
มันหวานนะ
เพราะว่าผมจะคุยกับคุณทีเนี่ยผมต้องผวาคิดมันอะไรมันมาไม้ไหนวะ
อืม อ่าใช่ไหม
มันจะเล่นอะไรกับ
พี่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 
มันมาชุบเสียงกูหรือเปล่าวะ
นี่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 พี่ดูพี่ดูเนี่ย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 มันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่ดูตะคอดินี่โอ้นี่พี่น้อง
เออผมรู้ผมเกิดมาตั้งแต่เล็กๆผมก็เห็นแล้วลูกตะกอเนี่ย
มันจะกินกับน้ำปลา
พี่พี่นวัดแกเกิด ประมาณห้าแผ่นดินแล้ว
เออ
เออเออ
เอาเอาแต่พอเหมาะก็พอ
อายุแกยาวเนาะ
ก็ห้าแผ่นดินแล้วไป
แต่ว่ายังไม่แก่แล้วเนี่ย
ไม่แกเหยียบมาห้าแผ่นดินพูดผิด
โอ้ยเดี๋ยวเหยียบมาเยอะ
แผ่นดินเจ้าโน้นเจ้านี้ก็เหยียบมา
เหยียบมาแล้วโน่นวันนี้ก็โน่นไปเหยียบเจ้าโน่นไปเหยียบเจ้าโน่นโอ้โห
<laughs> มากกว่าห้าแผ่นดิน <laughs>
โอ้ฮะ
เออ
ยังไงต่อครับแปดนาทียัง
ยังเพิ่ง
คุณเอา
อ๋อ
ได้สาม
จริงเหรอเนี่ย
เอาจริง
คุณอย่าไปเอานะผมไม่อนุญาต
อ่า
ไม่อนุญาตอ่ะ
อ่า
พี่อ่านป้ายหรือยัง
โอ้โห
อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นนั่นนี่ผมคนภายในผมไม่
ก่อนเข้ามา
อ่
อนุญาตให้ถ่าย
ที่นี่เป็นการถ่ายทำของยูทูบเบอร์
า อืม
อนุญาตถ้าพี่ไม่อนุญาตพี่ต้องออกไปอยู่ข้างนอก
โอเคไม่เป็นไรผมบอก
อ๋อ ไม่คิดว่าโอเคไม่เป็นไรผม
นี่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 พี่ต้องไปอ่านป้ายนี้นี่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  นี่ป้ายเขาบอกไว้แล้วว่า
ฟ้องใหญ่ฟ้อง
พื้นที่ตรงนี้มีการถ่ายทำของยูทูบเบอร์ท่านใดไม่ประสงค์อย่าเข้ามา ขออภัยในความไม่สะดวกเห็นไหมเนี่ย เขาติดป้ายไว้ชัดเจนเลยนะพี่นะ
ยิ่งยิ่งชอบมากเลยผมฟ้องสองต่อเลยครับแบบนี้ บังคับขู่เข็น
เป
เออ
๊
เออ
พี่ตะขอหวานนะพี่นะ
บังคับขู่เข็น
คืนใจให้เราพูดคลิป
ข่มขืนใจให้พูดพยายามหลอกล่อผมให้ผมพูดออกมา
ให้พูดให้ อ่าให้ให้ให้เราพูดถึงแปดนาทีใช่ไหมคืนใจเออ
ใช่ใช่ เออข่มขืนจิตใจผมอ่ะ
กับอ่า
ไม่ได้ธรรมชาติมันไม่ธรรมชาติ
พี่ ตะขอหวานหวานพี่
คุณอย่าคุณอย่าเปลี่ยนเรื่อง
ก็ขอเปรี้ยวจะตายบอกหวานอีกคนหลอกหลอกล่อใช้วิธีหลอกล่อ
อ่า คุณอย่าเปลี่ยนเรื่องคุณอย่าเปลี่ยนเรื่อง
สรุปบ้านเป็นยังไงบ้างพี่ของเยอะไหมขนมา
ผมไม่พูด ผมจะพูดว่าคุณถ่ายผมทำไม
เอา ได้ขนใส่รถสิบล้อ
เอาละครับ เอฟซี ครับคือทุกอย่างมานานทำมันเป็นคอนเทนต์
เอา
แล้วไปไป
ครับ
สิบล้อขน
มันคอนเทนต์บาปทั้งนั้นแหละ
ค่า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 ส่งค่าขนมาได้แพงไหมพี่
คุณจะมายุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
ผมไม่ได้คุยเรื่องนั้น ผมคุยเรื่องถ่ายนี่ โอเคนะครับ
อ๋อ
เอ ซี เข้าใจนะครับว่ามานาเป็นคนแบบไหนนะครับ โอเค
ยังยังยังไม่ยังไปดิท่านผู้ชม
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้
อย่าเพิ่งท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้าหาช่องมานาไม่เจอกดยกเลิกติดตามแล้วก็มาติดตามอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
เพิ่งได้สี่
ใช่เออถ้าแบบนั้นพอได้นะครับ
กับ ข่าวเชฟยันมาแล้วนะครับผมครับผม
เออขอเชฟยันมาแล้วเอาไปเลยช่วยๆกัน
ครับผม ครับผม
เออถ้ากดหามานาไม่เจอหรือเกิดมานาไม่เจอถ้าไม่พอใจอะไรกดยกเลิกไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับผมครับผมจดเรื่องสักสามวัน
โอเคใช่ไหม
สักสามวันค่อยค่อยกดติดตามถ้าลืมก็ลืมไปเลย
กดติดตามไหม
โอเค จบยัง ไปแล้ว
ยัง เขาไม่ยอม ไปพี่ เอาได้ต่ออีก
อย่าพี่อย่าอย่าไปอย่าไปเป็นอันตรายพี่อย่าอย่า
ผมไปจริง
เอาพี่อนุวัฒน์พูดจริงนะ
อย่าข้ามมา
พี่ไงายหลังไปนู่นนะพี่หงจะคุยกัน
ค่อยๆพี่เดี๋ยวไม้หัก
นี่มันไม้แข็งจะตาย
พี่ แถบนู้นก็มีอย่าไปเลย
อันนั้นมันธรรมดา
มันสูง
โลกไม่จำครับ
อ๋ออย่างนี้
มัน
คุณจะ
แบบโลก
สูง
เอาไหมเนี่ยช็อตนี้คุณจะเอาไหมเนี่ย
จำใช่ไหม
มันสูงพี่
คุณได้คนเดียวเลยนะเนี่ยเป็นแสนน่ะ
เออ
พี่ไม้มันจะหักหรือเปล่า
เออ
ไม่ไม่ไม่โอ้โห
ค่อยๆนะพี่นะ น้ำหนักก็ต้องร้อยกว่าโล
หนูขี้เกียจไปเยี่ยมพี่หนูขี้เกียจไปเยี่ยม
เป็นห่วงพี่มากเลยอะค่อยๆนะพี่ค่อยๆโอ้
เห็นไหมเนี่ยเขาก็โดดขึ้นมาจากโน่น เขายังโดดกันเลย
อย่าอย่าพี่ไม้มันร้าวแล้ว ไม้มันร้าวแล้วพี่ค่อยๆค่อยๆอย่าอย่า
นึกนึกถึงสมัยก่อนนะ
โอ้ยผมโล่งใจแทนพี่มากเลยโอ้
เอ ยตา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 ย
ลุ้นมากเมื่อกี้พี่
เออ
โอเคแล้วล่ะอ่ะปลอดภัย
เออโอเค
มานาพอผมไปอุ่นไป
ทำเหมือนเป็นห่วงนะ
มานา
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากจะถีบลงมาอยู่แล้วเมื่อกี้
มานา
คิดว่าจะเอาจะเอาคอนเทนต์
มานาพอผมไปเที่ยวนะไปเร็วๆ
ไม่ใช่ เอาละครับลายต่อมาครับ
เดี๋ยวก่อน
ในโพธิจะขี่ จักรยานนะครับ ข้ามท่อนไม้สี่ท่อนนี้นะฮะทุกคน้
โอ ยจะสั่งกันนะผมมาจะตายมันได้ผมเงือดนะมาเดี๋ยวเอา มาที่
จูงจูงมากก็ได้
มา
มาไหน
ข้ามมาเนี่ย ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมจะให้ดูนี่
ไปวะไหน
นายโพธิเขาจะมาตรงนี้ครับ
ตีนนอนตีล่ม
มาทำไม
มาบ่คือดอก
โอ้ยเนาะ
เอาอยู่สิเจ้าไปเดี๋ยวคอยทายให้
จะดีเหรอแต่ผมย่างเขาไม่ได้นะ
นี่ฮะไม้ท่อนนี้นะฮะ
ผมคิดว่าจะมาได้นะ
ในโพธิจะกล้าข้ามมาไหมครับทุกคน
ลุ้นครับลุ้นลุ้นว่านายจะมา
ตัวนี้เชฟยันก็ลุ้นกันอยู่นะ
ไม้สามอันครับ
นะฮะลุ้น
เขาจะไต่มาครับ
ลุ้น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 นะครับเมื่อกี้พี่วัดก็ข้ามไปแล้วก็ลุ้นกันหน้าดูนะครับกลัวไม้
ดูมานาเขาจ้องครับท่านผู้ชมจ้องอยู่
กลัวไม้หัก
เอามอไซค์รถ
เอามอเตอร์ไซค์เหรอ
เอารถนี่มันเบาไปกาวัด
เออขับขับมาเลยขับมาเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู สรุปนายโพธิไม่กล้านะครับ
ไม่กล้า
ไม่กล้าเนาะ
จ้อ
เดี๋ยวให้โจ้ขับให้ดูนะ
เอามอไซค์โจ้นะ ในคอนเทนต์แน่นอน
อ้าว เราก็ อ่ะ ก็อยู่ทุ่งนาลุงพลครับ เอฟ ซี มันก็อย่างว่าที่ว่าเป็นคอนเทนต์เนาะเราก็ หาเรื่องราวมานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ชมได้เห็นกันเนาะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะ ถ้ามีอะไรยังไงถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ทุ่งนาลุงพลเนาะ เชฟ
อะไร
อะไรยังไงดี
ไปพาผมไปเที่ยวหน่อย
ถ้าถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยที่ด้วยนะวันนี้แต่ว่าก็ต้องมายังไง
อะไร
เขาบอกว่าผมติดตามชีวิตคุณแล้วตอนเนี้ย
อ๋อพอดี
ไม่ตามลุงพลแล้ว
<laughs>
เขาว่าอย่างนั้นทำไงดี
ก็คือผมมาเที่ยวก็คือผมเป็นแขกครับผมเขาเรียกว่า ผมเป็นเป็นแขกบ้านอื่นมาเที่ยวบ้านนี้จำเป็นแหละมานาต้องพาผมไปครับเพราะไปไหนเขาก็ต้องถ่ายผมครับท่านผู้ชมก็โปรดเห็นอกเห็นใจมานานะครับเพราะว่าเห็นใจผมด้วยผมไม่มีรถ
ไม่ผิด
มานาพาผมเที่ยวนะครับพาผมไปทุกที่ที่ผมอยากจะไปเขาพาผมไปนะครับ
แล้วสรุปเห็นได้ยินข่าวว่าที่ว่าล่าสุดที่ว่าคุณจะเช่าบ้านอยู่ที่เนี่ยคุณจะเช่าไหม
ก็ผมก็กำลังดูอยู่ครับเพราะว่าจะดูว่าแพงหรือเปล่าอย่างนี้ครับ อ่า
เอาในว่าจะอยู่สามสิบวันกลับบ้าน
ผมจะอยู่เป็นเดือนครับท่านผู้ชม ครับ
จะอยู่เป็นเดือนได้เหรอ
ครับผม
เอาในว่าอยู่เป็นปี
อยู่เดือนอยู่เดือนนี้เสร็จปุ๊บเดือนหน้าก็อยู่ต่ออีกครับผม อืมก็จะมานี่แหละมาเขาเรียกว่ามาอัปเดตแถวจำปาดงครับท่านผู้ชม อาจจะเห็นผมอยู่นี่ สามวัน นะครับ วันรุ่งขึ้นอ้าวไปโผล่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้ครับก็มานี่อีกอย่างเงี้ยเห็นกันไม่บ่อยเห็นกันไม่บ่อยครับก็อย่าเบื่อกันเลยนะครับอย่าเบื่อกันเลยนะครับเพราะว่าภาคอีสานนะครับ
อ๋อ
มาอบอุ่นดีการต้อนรับ เรียกกินข้าวกินน้ำท่านผู้ชมรู้ไหม นี่นี่ผมจะบอกให้ ตั้งแต่ผมมา ผมมาวันไหนนะมะนาวคุณเห็นผมมาไหน
มาน่าจะสามสี่วันสามวันยัง เรามากี่วันละ
ผมมาน่าจะวันที่ยี่สิบสี่เนาะ
เออยี่สิบสี่
วันนี้วันนี้ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
สี่วัน
สี่วันเนาะยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดเออไวแป๊บเดียว
ผม ครับ ผมยังไม่ได้เอาตังค์ออกจากกระเป๋าสักบาทท่านผู้ชม
จริงเหรอ
เพราะผมไม่มีไง <laughs> ครับผม
คุณไม่มีตังค์ เหรอ
ครับผมก็มาบ้านไหนเขาก็ให้น้ำเนี่ยยังมา ลานพญานาคลุงพลเนี่ยนะครับ เขาให้น้ำไปเที่ยวตามตามบ้านนะครับตามบ้านแถวชาวบ้านเนี่ย
ครับ
เขาก็ให้ข้าว ให้ข้าวผมกิน
อ๋อ ฮะ
เออเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยต้อนรับต้อนรับขับสู้อย่างดีครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมผมนึกถึงนึกถึงสมัยแม่ผมเล่าให้ฟังคือคนโบราณคนคนแถวอันเนี้ย
ครับ
คนแถวภาคอีสานเนี่ย
ฮะ
ต้อนรับดีนะครับพอไปไหนเขาก็เรียกกินข้าวอ่าไปไปซักผ้าเมื่อเช้านี่อ่าก็ก็ได้คุยกับเขาเขาเอาน้ำให้กินซึ่งซึ่งเขาเป็นร้านค้าที่เขาขายครับเขาขายของ
อืม อ่ะครบแปดนาทีแล้ว
ครับผมต่ออันนี้ก็ได้ <laughs> ครับก็นายนายมาพอดีครับผม
ได้มา อ๋อคุณมาเนี่ยเพิ่งเห็น
เลิกติดตามคนนี้เลยนะฮะ
เอาคุณมาเหรอคุณไม่สมใจเสียง
ครับผมก็จะเล่าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเนาะเพราะว่าผมก็มานี่สี่วันท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ควัก
ได้น้ำกี่ขวด
ผมยังไม่ได้ควักตังค์ออกสักบาทเลย
โอ
เพราะว่ามาบ้านไหนเขาเรียกกินข้าวครับ
้ อืม
มาเรียกกินข้าว แล้วก็ คือเหมือนเหมือนบ้านตัวเองอ่ะ ไปบ้านไหนคือเขาหาข้าวหาน้ำให้กินนะครับ
โอ้โห
แล้วก็
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
เราไม่ได้เอา